바람이 살짝 불어도 여전히 공긴 싫지 않고 우릴 감싼 온도만 yeah, yeah. 높아져만 가는 밤 uh, uh.
เต้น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 
ไม่แดงก็หลบมาด้วย
เต้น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 
น้องมาตังต้องอยากได้ตัวไหนก่อนอยากได้ตัวไหน
เออจิ้มก่อนจิ้มก่อนว่าอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัว secret
อยากได้ตัว secret
อยากได้ตัว secret เต้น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 ถ่ายคลิปกูด้วยเต้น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 ถ่ายคลิปกูเนี่ย
แต่อย่าแอบดูการ์ดนะ เอาอีกขึ้นมาอีก
เต้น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 
ปิดไว้อย่าแอบดู
เต้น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 
ได้ตัวไหน
พีช
คือตัวอะไรอ่ะ
หัวเหลือง
หัวเหลือง
ตัวอะไร ตัวนี้
ตัวนี้
ทุเรียนเหรอ
ตัวนี้ป้าตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้
เหมือนเป็นทุเรียน
เฮ้ยมันขยับตาไม่ได้อะ
มันเป็นแบบตาแป๋วไง
ตัวนี้
เอาตัวนี้เหรอ
เออตัวนี้นี่ไงตามมันดุ
เนี่ยหัว เออ
เป็นตัวนี้ไม่มีใบไม้
ตัวตามันเป็นตัวนี้อะ
เออตามเป็นตัวนี้
แต่มันไม่มี แต่มันไม่มีใบไม้
อ่างงนะเนี่ย
ปลอมปลอมปลอมใบไม้หาย
secret
ตัวนี้
secret หรือเปล่าอาจจะเป็น secret ก็ได้
secret เป็นตัวแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อถ้า secret เต็มตัวเหรอ
จบค่ะ โชว์ค่ะ การ์ดตัวไหนคะ
เหมือนเนี่ย
การ์ดตัวนี้ค่ะแต่ตัวจริงค่ะเออแต่ได้ออกมาเป็นตัวนี้
แต่ได้วะ
อ้าว
เหมือนตัวนี้จริงๆเออ
สามสองหนึ่ง
สองสามไป
เบอร์หนึ่งใคร
ใครจะเป็นคนแกะคนแรก
หนูหนู
ได้เลยใช้ได้ตัวไหนคะเราบอกก่อน
หนูหนูอยากได้ตัวนี้
โอเค
ตัวไหนตัวไหนอีกทีหนึ่ง
ตัวนี้
นี้ อ่าเปิดจ้า
ได้ตัวอะไร อ้าว
เขียว
ก็ได้พอดีเลย
ไม่ใช่ไอ้นี่มันตัวไอ้นี่
ไหนมาให้ให้กล้องดูดิให้กล้องดูดิเอออันนี้มันด็อกเตอร์
เป็นด็อกเตอร์
หันหน้ามา
มันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันก็มันอยู่ในโลกเดียวกัน
อันนี้ของน้องมาตังนะคะด็อกเตอร์น้องพูดตัวไหน
ได้ตัวนี้ เราจะแกะแล้ว
แกะเลยแกะเลย
ได้เป็นตัวไหน ตัวอะไร
อุ้ย
เตอร์เหมือนกัน
อุ้ยน่ารั
ด็อกเตอร์ก็น่ารัก
ก
อ้าวทำไมหนูได้ตัวนี้
เฮ้ยน่ารักอ่ะของน้องภูก็น่ารักนะ
มันเป็นแบบคู่กัน
มันอยู่ในเรื่องมันอยู่ในเรื่องเหมือนกัน
เฮ้ยน่ารัก
ใครคะ
ต่อไปนะปุ๋ย
อย่าบอกนะว่า
ได้ตัวหน้ากล่องเหรอ
อุ้ยน่ารักสุดอุ้ยน่ารักส
ไม่ก็ต้องได้ตัวนี
ุ
้
ด
น่ารักค่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ต่อไปแม่
อุ้ยของน้าปุ๋ยน่ารัก เอาแล้วแม่อยากได้ตัวน่ารัก
พวกเรามันยังไงพวกเรามันยังไง
อุ้ยไม่เหมือนใครเลยอ่ะ
ไหน
พวกเรามันไม่เหมือน พวกเราไม่ซ้ำเลยอ่ะว้ายน่ารักสีฟ้า น่ารักน้องผู้ใหญ่ได้ตัวนี้
อุ้ย
อะพีมันอะพี
อ่ะนะพิมพ์นะพิมพ์มานะพิมพ์
เอาแล้วนะ
ชี้ก่อนตัวไหน
สีชมพูไปเลย ครับ
อย่าเพิ่งดูให้กล้องดูก่อน
อุ้ยได้สีชมพูจริงด้วยอ่ะ
แต่ของพี่พิมแต่ของพี่พิมไม่ใช่ตัวนี้
โอ้ยของน้ำพิมพ์อ่ะ โอ
ใส่พวงกุญแจด้วย
้ย ไหนน้ำพิมพ์โชว์กล้องหน่อยค่ะ
เออ
โอ้ยของน้ำพิมพ์น่ารักงูงี้ น่ารักทุกตัวเลย ได้หมดเลย ไม่ซ้ำ
แล้วหนูว่าตัวหนูน่ารักที่สุดเลย
ของน้ำปุ๋ย